สองหาไว ไอ้เหี้ยแม่งมีแม่งใส่โลโก้ให้กูพี่พุทธมึงเห็นป่ะที่แปดอ่ะ
ไอเห็นทำไมเป็นด่างเขาเรียก
เออกูโคตรไม่อยากใส่อ่ะ
ด่างพอย
เออแม่งด่าพอยสัตว์อ่ะ
แล้วมันถอดไม่ได้เหรอ
พอไม่ได้ไอ้เหี้ย เว้ย
ไม่เหมือนเป็นตาบาปอะแบบมึงเป็นได้แค่ top แปดอะ
เออมึงเป็นได้แค่ top แปดอ่ะ
เออ
นี่ถ้ากูชนะแล้วกูเข้าชิงนะถ้ากูชนะไอ้เหี้ยทีมแชมป์วันนั้นอะเข้าชิงละ พี่พูดแต่เกมนี้แปลกอย่างหนึ่งนะ
ทำไมอะ
มึงเห็นพวกโอวัตป่ะพวกไดมอนด์โอวัตอ่ะ
อ่า
มันเล่นเกมเหี้ยเนี่ยโหดชิบหายเลยนะ
ก็เพราะว่าเกมนี้มันต้องใช้อีโก้เล่นไง
อีก <laughs> ไม่มันยิงง่ายเว้ยมันมันเล่นง่าย
Which hero do you
ไม่แต่
ง่ายกว่าโอวัต
think you want to be today?
ว่าแต่ แต่เกมนี้มันต้องใช้อีโก้เล่นจริง โอวันลองอีโก้เดี๋ยวมึงแหลมนิดนึงมึงตายแล้วอะ ถูกปะล่ะเกมนี้มันแหลมแล้วมันไม่ตายไง
ใช่ กูรู้สึกว่าเกมนี้มันง่ายกว่าโอวัตไปหน่อย
ใช่ยิงง่ายเกิน
ยิงง่ายเกินเล่นง่ายเกินแต่แต่
ตายยากด้วย
Now,
นั่นคือข้อดีนะ นั่นคือข้อดีที่
who am I gonna banish from this
ทำให้คนเล่น
คนเล่นเยอะ
match?
ใหม่มัน enjoy ใช่ใช่
ใช่ใช่ โอวันมันแบบเหม่อแค่แป๊บเดียวคือแบบไหลเลย
แต่อะไรอะ มือไปเลยนะ
เออเกมนี้มันเหม่อได้ไง
ไอเห็นด้วยเห็นด้วยแบนวูฟแบนวูฟตัวสวะ
ไม่เคยเจอแบนวูฟเลยตั้งแต่กูเล่นมารู้ปะ
มันมีเหรอมันมีตัววูฟเบอรีนเหรอ
ไม่มีคนโหวตสตอมยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แม่ ฮัลโหลฮัลโหลไวสตอม ไอ้เหี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในสัตว์ เหี้ยแรบบิด โอ้ยเหลือเชื่อว่ะ เฮล่าหลุด
Hulk หลุด เฮล่าหลุด
ออกกดอยู่ละ
The right heroes could make all the difference.
Yoboy has requested a challenge mission with twenty-five gems.
โอ้โห พอ อ้อ
มี quest บอกว่าให้เรียกเนาะเรียกบาสว่าบาสสุดหล่อหนึ่งเกมโอเค เชียเอ้ย quest
พี่พุทธอย่าดีเหี้ยขนลุกสัตว์อ่ะ
พี่เล่นตัวอะไรดีครับบาสสุดหล่อ
<laughs> เหี้ยขนลุกพี่พุทธไอ้เหี้ย
อินวินนะอิน
I'm not the type who fades quietly into the
วินนะ
เฮ้ยอินวิทอินวิทคิดว่าเป็น
background.
hard meta นะ
ใช่พี่คิดเหมือนกัน
ว่าเป็น hard meta เลยมัน skill หลายๆอย่างดีมาก
พี่เจอพี่ เจอ combo เนี่ยไม่อินวินโคลก็อินวิน
Cosmic rays didn't make me who I am today. My family did.
ล็อกเก็ตอะสตอมแม่งกด ulti ไม่ได้อะแม่งหนีหมด
เพราะว่า เพราะสาม sup มันเก่งกว่าเดิมอีกอะพอมีอินวิทเข้ามาอินวิทน่าจะกันได้ทั่วตีเลยพี่พุทธ ทั่วตีเลยที่ไม่ใช่ one shot อะ
ยกเว้นแมกนิโต
เออที่ไม่ใช่ one shot ไงที่ไม่ใช่แบบซุปเปอร์แมนอะไรงั้น
อ่าใช่ใช่ใช่
Me, buddy. My chi is fully focused.
Hulk กับตอนนี่บาสสุดหล่อคิดว่าชนะไหมครับ
You know what?
ที่ชนะมีทอก็แพ้แล้ว
อ้าวเหรอ
โอ้ พอมันเป็น ดี พี เอส อีกตัว หนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แท้งอ่ะต้องเล่นแบบ
Battle starts in five,
ดี พี เอสอ่ะนึกออกปะ
four, three, two, one.
ถ้าหาคนเล่นแบบ ดี พี เอส มันยากอ่ะ
โอเคแต่พี่มั่นใจในบัสสุดหล่อครับไม่เป็นไร
Healing. Why would I need healing?
Even immortal weapons.
ฮักเว้ยกูเป็นฮักเว้ยเอ็งกับอะไรอ่ะ
You need to stop that vehicle in its tracks.
เฮล่านิโต้
Clearly you needed some help.
มาละเฮล่าเสกเข้าไปเบรกรถให้
ส่วนใหญ่พี่น่าตั้งโล่ให้เฮล่าเล่นนะ
Clear the way!
แล้วเพื่อนกูเข้าไปแล้วมึงมึงเข้าไปกับกูแล้วแตกด้วย กันเออ
I really could have used a mind like yours, Bruce.
แม่ถ้าไม่ได้เหรอเพื่อน
อุ้ย
A little
อุ้ย
แม่งเปลี่ยนตัวเลย
help, please? One less Ankh, one less problem.
เข้าไปปุ๊บมันตายเลยอ่ะมันตายได้ไงอ่ะกูโดดเข้าไปกับ มันกูไม่น่าไปช่วยมันเลย
Another fearsome foe. Another fearsome foe. Vortex field.
มันมันมันไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลังข้างหลังทั้งคู่เลย
Enemy located. Clear the way. No worries.
โง่ชิบหาย
I got your back.
<laughs>
Feeling fantastic.
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมกนิโต้ได้นะเว้ยกลัวนะเว้ยอย่างนั้น
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
An opportunity for Psionic burst. Feel the pull. Clear the way. Clearly you needed some help.
น้องเขาไม่รู้ว่าโล่โล่ฮักมันบล็อกฮิวได้เด้
อ๋อ เฮ้ยเขาเปลี่ยนตัวแล้วเนมอนแล้ว บาสุดรอแบกพี่ด้วยนะ ไอ้
สุดหล่อ
cloak cloak you you use first
จะเพีย แล้ว
A little help, please. Psionic burst.
เข้าไม่ได้วะไม่อยากเข้าไปโกนอย่างนั้น
Disappear! Feeling fantastic.
เต็งตายได้นะเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง หนึ่งเลย
I've got you covered.
ไอโอเคตายไปแล้วตายไปแล้ว เฮล่าเราคมกว่าเยอะเลย
โอ้เฮล่าแบก
เราใช้สองซับ
นี่แหละเกม
I won't disappear so easily.
มีหมดเลยยกเว้นสองซับ
เดี๋ยวรอขัดเต็งให้
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ผลักสเตนให้ดีกว่ามั้ง
พี่จะผลักใช่ไหม
เอ้ยมันมีแมกนิโต้ผลักอย่าอย่าอย่าวางพึ่งดีกว่า
ขัดได้นะ อ่า
เออเพราะมัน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 เคาน์เตอร์ได้อยู่ แต่พี่พี่คิดว่าพี่จะผลักจะพยายาม
Healing. Why would I need healing?
จะพยายามแข่ง
ใช่ใช่ใช่เพื่อบาสสุดหล่อ แม็กใช้โล่แล้ว
Force burst! Hell unleashed!
แข่งให้แล้ว ครึ่งหลอด
A little help, please.
ครึ่งหลอดเต็งหนึ่ง ไม่มีคนขัดเต็งนะก็เอาซับละ
I got you covered.
อันหนึ่ง
ในมอข้างหลังในมอข้างหลังแต้ม
Psionic burst!
ในมอหนึ่งข้างหลังนะ
แรกดิสเปียไอ้สัตว์
เรามีโคลกเรามีโคลก
บอลขัดเต็ง โคกต้องใช้หน่อยละ แข่งให้ละ ใช้ดิโคก
เดี๋ยวพี่เมียนตีหลังโคลก
Poor creatures.
สบายสบายเลย
Namor should be.
ดึงให้
หลอดเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง
เต้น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 เฮล่ายิงพี่อยู่เฮล่ายิงพี่ อยู่ข้างหลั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 งพี่ตายนะ
No worries.
เนมออยู่หนึ่งเนมอหนึ่งเนมอหนึ่ง
เฮล่า first บีให้
I'll fight for my family until the end. The final ten seconds!
โอ้ถ้าไม่โดนเฮล่าตัดไม่เงี้ยชนะละ
ไม่ไหวว่ะ
มัน teleport
ไหวอยู่วะยุทธมีติเลยลองดูปะ
ulti นะ ได้เหรอ
ได้มาได้ ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวอ๋อ
A little help, please.
ได้นานอยู่อ่ะ
เฮล่าเจ็บ
I got you covered.
หนึ่ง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 ซับหนึ่งซับหนึ่งตาย
I compliment you.
อินวินได้นะ
เอายิงพออยู่ยิงพออยู่กูมีตีแล้วกูมีตีแล้ว
ได้ได้ได้ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวฮิวสุดเลย
ไม่ต้องฮิวแล้วไม่ต้องฮิวแล้วไปคนอื่นไปเลย
พี่หายตัวพี่หายตัวอินวินอินวิน
ฮิวคนอื่นเลย
เฮล่าเฮล่า
กูเอาเต็งให้กูเต็งให้
ดึงเฮล่าได้โอ้ยพี่ตายเฮล่าหนึ่งเฮล่าหนึ่ง
หนึ่งเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง อะไรไม่เป็นไร มีตีด้วย
Out of sight!
เหี้ยตีแม่งทุเรศอ่ะ
ตัวอะไร
เวียนปะ ตัวมึงอ่ะ
ฮอกใช่อ๋อ ulti ตัวกว่า
หกตัว
The current score is
ตะกี้มันอยู่หกเราหกต่อสองนะตะกี้
zero,
หกต่อสองใช่ใช่ใช่
zero. Time to switch things up,
แล้วบอร์ดเกมนี้มันไม่ balance เว้ย nerf nerf
including which side you're on. I'm not the type who fades quietly into the background.
มันไม่ควรหกสองได้ปะวะ
You'll need a top-notch team to win this one.
ไอเกมแบบนี้ casual ชอบนะ
ไม่หรอแบบเนี้ยนะเกมเพลย์แบบเนี้ยนะ
เกตกด กด Q แล้ว
กดคิวแล้วเป็นอมตะกันนะ
แล้วแบบ เขาเรียกเหมือนแบบ เหมือนฉีดสารความสุขใส่ตัวเองอะ กดแล้วเป็นบ้าไปเลยอะ
แต่มันหา meta ไปว่ะตัวพี่อะตีไวด้วย
Cosmic rays didn't make me who I am today. My family did.
โอ๊กก็ buff มา โอ๊กก็ตีดูดีเลยตอนนี้
Thirty seconds before you attack.
แต่ว่าพอพอ ulti sup มันโกงขนาดนี้ meta มันไอแมกนิโตมันเลยเก่งปะเพราะว่ามัน counter sup ได้หมด หมายถึงว่า one shot sup ได้
ใช่ใช่เขาเล่น Hulk กันนะพี่รู้ปะ
อ่า อ๋อเหรอ
เขาเล่น Hulk สเต็งกันนะเออในแข่งถ้าไม่โดนแบนนะถ้าถ้าไม่โดนแบน
อ่า
เพราะว่า Hulk มันต่อยฟรีไงพี่อย่าลืมว่าแค่ Hulk แม่งก็ทำได้เหมือนกันอะ ulti Hulk แม่ง ใช้ง่ายกว่าแมกนีโตอีก
I see I see
The battle starts in five, four,
ไม่ว่าบัสบัสบัสสุดหล่อจะพูดอะไรพี่เชื่อหมดครับ
three, two.
เยอะหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะเพราะว่าบาสสุดหล่อไงล่ะ
I'm used to fighting on the streets.
เราเป็นแบ็คแพนเทอร์นะ ดึงสเตนมาสเตนข้างบนสเตนแหลมสเตนแหลม
แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
Anyone willing to help?
ไม่ได้โลแมนนิโต้ไม่ตายหรอก
That's much better.
มีดึงในสองวิถ้าจะให้ดึงบอก ดึงเฮล่าเจ็บเจ็บเจ็บเฮล่าหนึ่ง
โดนผลักโดนผลัก
หิวแล้วหิวแล้ว
โดน
ข้างหลัง Feed to win ชื่อมันน่ากลัวมาก
โดนดึงเข้าไปกูโดนดึงเข้าไป
Psionic Surge!
หิวแล้วอ่ะหิวสุดๆ
I'll get you next time.
บี พี อยู่ขวาบนนะ มาแล้วอยู่ข้างหลัง หิวไม่ได้นะ กำลังวุ่นวายอยู่
I've got you covered.
สวย
Feel the pull!
เต็นโดนสโลอยู่ ฮิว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 อัดแล้ว
แม่
ช่วยข้างหลังก่อนไม่มีฮิวไม่มีฮิวนะ
โล
มีดึงมีดึงเดี๋ยวดึงนะ
Feeling fantastic.
ดึงสักแทงสักตัวได้ปะ
ดึงเฮล่า
Clear the way!
เฮล่าลวกแหลมแหลมแหลม ชิปไปละ เพื่อเรากดตีเฮล่าเฮล่าเฮล่าเห็นไหม
Zero.
ดันหน้าเลยเราโคก
I've got you
ล่าหนึ่งแล้วตาย
สวย มัน disappear แล้วมันใช้ตี stack ซับมันใช้ซับ
แข่งให้แล้ว
stack กัน
เดี๋ยวครับ ตัวให้แล้วพี่วุฒิเห็นเลยเป็นไงเท่ปะ
โอเค เฮ้ย โคตรบาสสุดหล่อเลยว่ะ
Anyone willing to help?
น้องเขาอ่านง่ายอะดิ
เต้นหนึ่ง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 เต้น หนึ่งข้างหลัง
Clearly you needed some help.
เอาไปก่อนพี่เอาไปก่อน
โอเคโอเค
เอาตัวปัญหาก่อน
โอ้บาสสุดหล่อว่ะ
Vortex field!
หล่อสมชื่อเลยว่ะ โอ้ยเฮล่าเฮล่าเฮ้ย
ตายแล้วจ้ะ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
I'd compliment you, Hulk, but Ben would hated that more than you know.
แต่รถ สามมาเข้าแล้วพี่
โอเค
มันมีทีพีไม่รู้ทันเปล่า
เราติเยอะกว่าเขาไม่มีซับเลยอะ ข้างบน
You left the door open. Vortex field!
เฮล่ากดติ อินวินเห็นไหม ข้างบน
Another fearsome foe.
ปล่อยเหรอวะ
ต้องปล่อยว่ะทีมเราไม่มีไม่ได้ใช้เลย
ใช้นะ
เอ้ยเพื่อนกด สู้ได้สู้ได้สู้ได้
Your turn to disappear.
สู้ได้สู้ได้
They look like they mean business. Clear the way!
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอัดเลยทั้งคู่เลย
อยู่
พี่มีอันติสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันเล็งพี่อยู่ หนีกันแป๊บนึง ผลักเข้าไปข้างใน เต้นขึ้นมาเต้นมีอันตินะอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีจะกดติแล้วจะกดติแล้วสองเปอร์เซ็นต์
ไม่น่าพันว่ะ
Feeling fantastic.
กด มันกดเหมือนกัน
Anyone willing to help? Vortex field! More health is never bad.
โอ้ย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 โห
ล่าหนึ่ง ไม่ตาย ตัวสี่ดีเอสอ่ะ
อุ้ย
I won't disappear so easily.
โอ้โคกเหรอแล้วกด
ใช่ใช่เขากดเรากดเหมือนกันแต่เรากดก่อน เราเสียเปรียบตอนเนี้ย ถอยก่อนเราไม่มีฮิวนะ
มีอยู่
We'd better retreat.
คือเราใช้ตีมั่วไปหน่อยวะ
ใช่ใช่ไฟสุดท้ายอะ
We'll make it to Budokan, Zero. I promise.
ไม่ได้ใช้เท่าไหร่
กดสองซับแล้ว สองซับเมจิก เฮล่ามีไฟนี้
กดไอที่ไอ
มีเฮล่าสเตนมีเฮล่ากับสเตน
เต็งแล้ว เต็งเต็งกดไปแล้วเต็งกดไปแล้ว
อ่าโอเค
Vortex field!
มีใครอยู่ข้างบนไม่รู้ยิงฟรี
ไล่ให้
Down to thirty seconds. I'll get you next time.
เมจิกข้างหลังดึงเมจิก
Psionic burst! Stand clear so Zero can get through. Feel the pull!
ข้างหลังเมจิกโอ้ยกูตาย
แม็กนีโตน่าจะแพ้ว่ะ
ต้องมีคนช่วยฆ่าเมจิกว่ะ
The final ten seconds! I'll fight for my family until the
ก็เรามาตายห่าไป เลยอ่ะ
แพ้เพราะว่าไฟนั้นเพื่อนไม่ได้คิดว่าจะโดนเทเลด้วยนะมันแยกกันไปหมดเลย
end.
แต่เขาเข้า point หมดเลยอะ
Final score, zero, two,
มันเอาเฮล่าออกมาเล่นแบ็คแพนเทอร์แล้วไม่ทำอะไรเลยแบ็คแพนเทอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไม่ทำเฮียอะไรเลยแล้วไปทอยอีกตัวหนึ่ง
ดูดิขนาดมีบาสสุดหล่อยังไม่ชนะเกมแม่ง
เกมมันหนักเว้ยแค่สามตัวเฮียนี่เหมือนคนเล่นเกมไม่เป็นอ่ะ เล่นยังไงให้ damage แค่หมื่นสี่วะดีเจอะ